ฮะ ดิปุนูเนาะ อ๋อ โนยีราเด้ นะฮะ เลอะคอไหมฮะ เลอะกาเหรอ อ๋อ กบอทีเนาะ กบอยูไปกบอทีเลยเนาะ လဲၤငါတီတီ ပကၠိဖိတကျါအိၣ်တပၤ န့ၣ်ကီတကျါအဝဲစ့လၢ ပက ကၢ်န့ၣ် ပမၤလၢဖံတုၣ် ဖံတုၣ်အိၣ်ဖံတုၣ်ဂၤန့ၣ် ဖံတုၣ်န့ၣ် စဲလိာ်ဘၣ်ဘီဘၣ်စ့ၢ်ကီးန့ၣ် ရ့တခါဒ်ဒီး ဟံးက့ၤပှၤထံ ဖံတုၣ် ဒီးပမၤလၢဖံတုၣ်လၢဖံဝါဆါနီၤ အဝဲမၤစၢၤဝဲလၢ တနံၤညါပကိးဒၣ်လၢပတူၢ်လိာ်ခီဆၢလၢ ပှၤကညီမုၢ်နံၤဘၣ် ပှၤကညီမုၢ်နံၤန့ၣ် ခိၣ်ခိၣ်န့ၣ်ကၢမုၢ်နံၤဘၣ် အကိးဒၣ်အံၤခဲကျဲယိၤကွီၢ်နၤတပှဲၤနီၤ အဝဲပမ့ၢ်တဲလၢ အဲၣ်စ့အဲၣ်ဝါမ့ၢ်ဂ့ၤ အဲၣ်ခိၣ်ခိၣ်န့ၣ်ကၢန့ၣ် နစ့နီၤဘၣ်လၢမတၤလဲၣ် တဲဝဲစ့ၢ်ကီးမ့ၢ် အကဟ့ၣ်လီၤနလံာ်ဘိမး ကစံးထံနီၤ လံာ်ဘိကစံးထံန့ၣ် လဲၤ ကွဲးလီၤလၢပှၤကညီစ့ ကွဲးလီၤလၢယိၤစ့နီၤ ကွဲးလၢယိၤကွီၢ်စ့ ပှၤကညီကွီၢ်စ့ ပလၢ
ဘဲလၢဂၤ
အနီၢ်တုနီၤ အနီၢ်တုန့ၣ်စးယိ ဃ့အစ့တဘၣ်န့ၣ်တဘၣ် ဃ့တစ့န့ၣ်တစ့လီၤ လၢဒ်လဲၣ် ထမးဒ်လဲၣ်
สวัสดีครับ อีแก็บกันอยู่อ่ะ โอ้ โรงเรียนจะเหรอ
โรงเรียน
พัตตาฟัง โอ้ ตำบลจะเหรอ
ตำบลแม่ยวง
อำเภอ
แม่สะเรียง
จังหวัด
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
อ๋อ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่กะ อ๋อ นึกว่ามาลำปาง ไม่ใช่เนาะ อ๋อ ไม่เลยอ่ะ นี่ครับอาจารย์ ครับคุณครู
เป็นแถว
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
ครับ ยินดีต้อนรับเนาะ นี่เรามา อันนี้นักเรียนเนาะ
ครับ อันนี้นักเรียนโรงเรียนบ้านท่าตะฝั่ง
อ๋อ ครับ
ครับ
มาลงทะเบียน มาลงทะเบียน โอ้ บะเมเลีย တော့မေတဲစော
เนาะ ว่าแต่ละ ปากันยอที่ปากินเก่งเนาะ เดี๋ยวจะให้คุณครูเขาแปลให้เนาะ แล้วก็แตกหลอกกันเนาะ แต่ปัญญาบาลเต้เนาะ ฮะ แต่ปัญญา แต่อยู่อ่ะ นั่นมาแต่ปัญญาอ่ะ พี่เยอะ พี่เยอะ เอาไว้ แต่ไม่หมอ แต่เนี่ย แต่โอ้เรื่องนี้ตะคา ลี่ตะคา ตะกว่าตะกลายอ่ะ แต่ปัญญาได้ป่ะ พี่ละกัน แต่ปัญญาป่ะ แต่ อ๋อ แต่อยู่ อ๋อ โอเค แล้วปัญญา แต่ปัญญาป่ะ พี่ละกันหรอ เส้นอะไรพี่ละกันหรอ แล้วแต่ปัญญาป่ะ อาจารย์โม อาจารย์โม อาจารย์โพละเทาะ แต่ปัญญาเนี่ย เลื่อนนะเนี่ย ป้าดานี่ แต่กลอดไปเยอะ นักเรียนเนาะ นักเรียนบ้านท่า